สำหรับ EP นี้นะครับเราจะว่ากันด้วยเรื่องของวิธีการใช้งานโปรแกรม Streaming นะครับ นี่เป็นหน้าจอ Streaming แบบใหม่เวอร์ชัน2022 นะครับ ใครที่เป็นมือเก่าก็น่าจะเคยใช้กันไปแล้ว ส่วนใครที่เป็นมือใหม่ก็เดี๋ยวสอนวิธีใช้ฟังก์ชันที่จำเป็นนะครับ ข้างบนเนี่ยก็จะมีแท็บอยู่หลากหลายอันนะครับ เดี๋ยวเริ่มกันที่แท็บแรกก่อน แท็บแรกเนี่ยก็จะเป็นแท็บของ Market นะครับ ก็จะแสดงภาพรวมของตลาดว่าภาพรวมของตลาดเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบอกดัชนีว่าดัชนีของเซ็ตตอนนี้ภาพรวมเป็นเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเป็นสีเขียวคือ ถ้าเทียบกับเมื่อวาน วันนี้ภาพรวมทั้งตลาดเนี่ยขึ้นไปกี่จุดก็จะบอกว่าขึ้นไป 1 จุด คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ก็จะคิดเป็น 0.08% นะครับ ขึ้นไปสูงสุดของวันนี้ขึ้นไปที่เท่าไหร่ แล้วก็ลงไปต่ำสุดที่เท่าไหร่นะครับ ก็คือบวก 5 จุด แล้วก็ลงไปต่ำสุดลบ 4 จุดนะครับ แล้วก็ตอนนี้ตลาดยังไม่ปิดนะครับ ประมาณ 16:12 นาทีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น value ตลาดนะครับ ว่า value ตลาดเนี่ยกี่ล้านบาทนะครับ ตอนนี้ก็คือ 47,000 million บาทนะครับ ก็ประมาณนี้ ตัวนี้คือเป็นเซ็ต50นะครับ เป็นดัชนีเซ็ต50ขึ้นลงกี่จุดคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์สูงสุดต่ำสุดเท่าไหร่ก็จะบอกรายละเอียดนะครับ ตัวนี้ก็จะบอกว่าภาพรวมตลาดวันนี้ขึ้นหรือลง ลงมาข้างล่างครับพี่ๆลงมาข้างล่างก็จะมีอะไรบ้าง มี favorite นะครับ favorite จะมีทั้งหมด 5 อัน พี่ๆก็เลือกใส่ได้นะครับ favorite เนี่ยก็จะเป็นตัวบอกว่าเราเนี่ยอยากใส่อะไรหรือว่าเฝ้าหุ้นตัวไหน สมมติว่าเราทำการบ้านมา แล้วได้หุ้นปตท.มา แล้วก็พิมพ์แล้วก็ enter เลย AOT มาพิมพ์แล้วก็ enter เลย แต่ต้องกด add นะพี่ๆกด add ตัวนี้ แล้วก็อยากใส่อะไรก็ใส่เข้ามาครับผม ประมาณนี้นะครับ ส่วนการลบไปกด edit ครับทุกคนตรงนี้ กด edit แล้วก็มากด delete delete แล้วก็กด save มา มันก็จะหายไป นี่คือวิธีการเพิ่ม list กับลดนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นหุ้นตัวที่เราอยากดู สมมติว่าผมจะดู OR แบบนี้ ก็หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ พิมพ์ชื่อหุ้น มันก็จะขึ้นมา ตัวนี้คือราคาปัจจุบันนะครับ ตัวนี้จะบอกว่าถ้าเทียบกับเมื่อวานตัวนี้ขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้คือราคาเมื่อวานนะครับ ก็คือ 24.10 พอมันขึ้น 24.20 ตัวนี้ มันก็บอกว่าอันเนี้ยขึ้น 1 จุดถ้าเทียบกับเมื่อวานนะครับ ส่วนสีจะมีอยู่ 3 สีนะพี่ๆ จะมีอยู่สีแดง สีแดง สีเหลือง แล้วก็สีเขียว ถ้าเกิดว่ามันเป็นสีเขียวๆแบบนี้คือภาพณปัจจุบันขึ้นอยู่ สมมติว่ามีคนขายใส่ราคาที่ 24 บาท 10 สตางค์แบบนี้ มันก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ ก็คือถ้าเทียบกับเมื่อวานราคาไม่ไปไหนเลย มันก็จะเป็นสีเหลือง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสีเขียวนั่นหมายความว่าราคาวันนี้ขึ้นจากเมื่อวานนะครับ ขึ้นเท่าไหร่นะครับ ขึ้น 0.10 คิดเป็น 0.41% จากเมื่อวานนะครับ ถ้าเกิดว่าราคาต่ำกว่า 24.10 ก็จะเป็นราคาที่ต่ำกว่าเมื่อวาน นั่นหมายความว่าวันนี้หุ้นลงนะครับ ฝั่งซ้ายคืออะไรนะพี่ๆ ฝั่งซ้ายคือ bid ก็คือฝั่งที่เสนอซื้อที่ราคา 24.103 ล้านหุ้น 24 บาทถ้วนเนี่ย 9.3 ล้านหุ้น อันนี้คือฝั่งขาย ฝั่งนี้คือฝั่งรอขายนะครับ ฝั่งรอขายเนี่ย ขายที่ราคา 24.20 จำนวน 2,400,000 หุ้น อันนี้คือฝั่งที่ เสนอขายนะครับ ก็คือฝั่งซ้ายอ่ะเป็น bid เนี่ย คือฝั่งเสนอซื้อ แล้วก็ฝั่งขวาเป็น offer ฝั่ง เสนอขายนะครับ เขาก็จะบอกว่า volume เท่าไหร่ volume คือจำนวนตัวนะครับ ก็คือ 60 ล้านตัว ตัวนี้คือ volume นะครับ volume คือ 60 ล้านตัว คิดเป็น value นะครับ value เป็น K หมายความว่าต้องใส่0ไปอีก 3 ตัว ก็คือมูลค่าเนี่ย 1,457 ล้านนะครับ ก็ประมาณนี้เพราะว่าตัว K เนี่ยต้องใส่0เข้าไปอีก 3 ตัว ราคาที่เคยขึ้นไปสูงสุด 24.40 แล้วก็ต่ำสุด 24 บาทนะครับ ใน 1 วันนะพี่ๆ หุ้นจะขึ้นได้ลงได้สูงสุด 30% 30% ของเมื่อวาน สมมติว่าเมื่อวานปิด 24.10 ใช่ไหม วันนี้มันจะขึ้นหรือลงได้ 30% นะครับ ถ้าเกิดว่าขึ้นไป 30% มันเรียกว่า ceiling ถ้าลงไป 30% มันเรียกว่า floor นะครับ ก็คือวันนี้หุ้นขึ้น ได้สูงสุดเนี่ย 31.25 บาท หุ้นลงได้สูงสุดลงไปถึง 16.90 นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น average นะครับ ว่าคนซื้อเฉลี่ยเนี่ยทั้งหมดเนี่ยประมาณเท่าไหร่ ตัวนี้ก็จะบอกว่า เป็น volume by price นะครับ ก็คือ volume ที่มีคนซื้อขายเนี่ย 24.10 เนี่ย ซื้อขายเนี่ยประมาณ 30 กว่าล้านนะครับ ประมาณ 31 ล้าน ราคา 24.20 เนี่ย ซื้อขายทั้งหมดเนี่ย ให้ดูตรง total นะครับพี่ๆตรง total ก็เป็น 12.8 ล้านนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับหน้าตาโดยรวม ลงมาถึงข้างล่างนะพี่ๆลงมาถึงข้างล่าง ข้างล่างเนี่ยจะเป็นเมนูซื้อขายนะครับ ก็จะมี buy กับ sell buy กับ sell ถ้าเกิดว่ากด buy ตัวนี้ก็จะเป็นชื่อหุ้นจำนวนหุ้นที่จะซื้อขั้นต่ำเนี่ย100 ตัวนะครับพี่ๆ กระดานหลักขั้นต่ำ100 ตัว สมมติว่าผมจะซื้อ10,000หุ้นแบบนี้นะครับ ก็ใส่ไป10,000หุ้น แล้วก็จะซื้อที่ราคาเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าซื้อแบบไม่รอคิวเลย แล้วก็ซื้อตรงนี้ไปเลย มันก็จะไม่ได้รอคิว มันก็จะได้เลยนะครับ แล้วก็ใส่ PIN นะครับ PIN เนี่ยตอนที่พี่ๆเปิดพอร์ตเขาก็จะให้มาว่า PIN ของเราคืออะไรนะครับ มันเป็นเหมือนรหัสที่ ใช้ซื้อขายหุ้นเหมือนกับแอปธนาคารที่พี่ๆแบบก่อนจะโอนเงินใช่ไหมมันจะให้ใส่ PIN สำหรับโอนเงิน อันนี้ก่อนจะซื้อหุ้นมันจะให้ใส่ PIN สำหรับซื้อหุ้นเหมือนกันนะครับ ตัวนี้พี่ๆจะได้ตั้งตอนที่พี่ๆเปิดพอร์ตหุ้นนะครับ ก็ประมาณนี้ก็ใส่ไปครับผม แล้วก็กด buy ไป ในกรณีที่เราจะล็อกไว้ก็ได้พี่ๆ ถ้าเราไม่อยากกรอกอีกภายในวันนี้เราไม่อยากกรอกอีกแล้วก็ล็อกไว้แบบนี้ หลังจากนี้ถ้าเกิดว่าเราจะซื้อหุ้นเนี่ยมันจะกด buy ได้เลยโดยที่เราไม่ต้องกรอก PIN อีกนะครับ ตัวนี้คือมันจะ reject นะครับ เพราะว่าตัวนี้คือไม่ได้มีตังค์ สำหรับรอซื้อนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเมนู buy เมนู sell ก็เหมือนกันนะครับ ก็ เมนู sell เป็นแบบนี้ก็คือจะกรอกว่าจำนวนเท่าไหร่ แล้วก็ขายที่ราคาเท่าไหร่ แล้วก็กด sell แค่นี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวนี้ match มันจะขึ้นว่า match เลยนะครับ MATCH นะครับ แล้วก็จะมีแท็บนี้พี่ๆแท็บนี้ก็จะบอกว่าพอร์ตเราพอร์ตอะไรนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะบอกว่า credit limit ก็คือวงเงินซื้อขายต่อวันนะครับ line available เนี่ยคือมูลค่าที่ซื้อได้ในตอนนี้ แล้วก็ cash balance เนี่ยเอาภาษาคนคือมูลค่าที่ถอนได้มูลค่าที่ถอนได้ในวันนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในบางครั้งพอพี่ๆกดซื้อหุ้นไปจำนวน cash กับจำนวน line available มันจะไม่เท่ากันนะครับ เพราะว่ามันประมวลผลแบบ real time อันนี้ แต่อันนี้คือจะประมวลผลหลังจากที่แบบว่าจบวันอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็เลยจะไม่เท่ากัน ดังนั้นเนี่ยต้องรออีกประมาณแบบวัน 2 วัน เดี๋ยวมันก็ปรับเท่ากันเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แท็บนี้มีอะไรอีกบ้างนะครับพี่ๆแท็บนี้มีอะไรอีกบ้าง มี stop order นะครับ stop order เนี่ยก็จะเป็นแบบว่าจุดตัดขาดทุนพี่ๆจุดตัดขาดทุนว่า สมมติว่าเราไม่ได้เฝ้าจอเราจะตั้ง stop ทิ้งไว้ก็ได้ สมมติว่าแบบหุ้นเราไปผิดทางแบบเนี้ย แต่เราไม่ได้มีเวลาเฝ้าจอเราสามารถตั้งให้มันขายเองได้ ในกรณีที่หุ้นไปผิดทาง อันนี้คือ stop order ส่วน trailing stop เนี่ยคือการที่ เราจะรันกำไรไปเรื่อยๆ เมื่อเรากำไรนะครับ แล้วก็จะสั่งขายอย่างเช่น นะครับ ตัวนี้สมมติว่าผมจะสั่งขายใช่ไหมครับ เวลามันได้กำไร 20%สมมติว่ามันได้กำไรไปแล้ว 20%ถ้ามันย่อ 5%แบบนี้ให้ขายทิ้งแล้วก็ใส่เป็น 5%มันจะใส่เป็นบาทก็ได้หรือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้ สมมติว่าหุ้นย่อ 5%ผมจะขายหุ้นทิ้งหมดเลย10,000หุ้นอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะ กำหนดไว้ได้เลย ทุกคนก็ลองไปศึกษาเรื่องนี้ต่อดูนะครับ วิธีการก็ประมาณนี้ก็คือ trailing stop คือการที่สมมติว่าผมได้กำไร 10%ถ้าหุ้นย่อ 5%เมื่อไหร่ให้ขายหุ้นทั้งหมดทิ้งไปเลย กับอีกแบบนึงคือ ถ้าหุ้นย่อลง 5 บาทเนี่ยขายทิ้งนะ หรือว่าหุ้นย่อลง 2 บาทแบบนี้ ถ้าเกิดว่าหุ้นย่อลง 2 บาทนี่คือขายทิ้งเลย ส่วน stop order สมมติว่า โอเคเราตั้ง stop loss สมมติว่าผมตั้ง stop loss ไว้3 23.8 ใช่ไหม ก็จะตั้งไว้เลยว่าโอเค trigger price เนี่ยเอาเป็น last price ก็ได้พี่ๆเอาเป็น last price ก็ได้ เท่ากับ 23.8 ถ้าเกิดว่าตรงเนี้ยเท่ากับ 23.8 คำสั่งนี้จะถูกขายทิ้งไปเลยพี่ๆแล้วก็จะใส่ valid ได้ว่าโอเคคำสั่งเนี้ยเราจะตั้งให้มันอยู่ถึงวันไหน อย่างเช่นผมตั้งไว้เลยว่าโอเค ตั้งไว้ 30 วันเลย ภายใน 30 วันเนี่ย ถ้าเกิดว่า OR เนี่ยย่อมาถึง 23.8 เมื่อไหร่ ให้ขายหุ้นให้เลย ระบบก็จะทำให้อัตโนมัตินะครับ นี่คือคำสั่งนะครับ trailing stop ประมาณนี้ที่ใช้ประจำนะครับ ก็ภาพรวมก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนฝั่งขวาเนี่ย มันคือ ticker นะพี่ๆ ticker แบบภาษาคนคืออะไร ticker แบบภาษาคนคือ เนี่ยมันก็จะบอกว่ามีใครซื้อขายหุ้นตัวไหนที่ราคาเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นสีแดงนะครับเป็นสีแดงแบบนี้ เป็นสีแดงแล้วก็มีเครื่องหมาย sell อะไรแบบนี้นะครับ มันก็จะบอกว่าสีแดงคืออะไรพี่ๆสามสีที่ผมบอกไปเมื่อกี้สามสีคือถ้าเทียบกับเมื่อวานเนี่ยหุ้นลงนะครับ ส่วน B กับ S ก็คือ buy sell จำนวน volume เท่าไหร่ที่ราคาเท่าไหร่นะครับ ก็ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าสีเหลืองคือราคาไม่ไปไหนเมื่อเทียบกับเมื่อวาน ถ้าเป็นสีแดงคือราคามันลงเมื่อเทียบกับเมื่อวาน แล้วก็ถ้าเป็นสีเขียวคือหุ้นตัวนั้นกำลังขึ้นถ้าเทียบกับเมื่อวานนะครับ ก็ประมาณนี้ในส่วนของภาพรวม Market นะครับ ในส่วนของ Portfolio ตัวนี้ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ ไม่ได้มีอะไร Portfolio เนี่ยก็จะบอกว่าหุ้นของเราเนี่ยมีอะไรเท่าไหร่ยังไงบ้างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ Portfolio ข้างล่างเนี่ยก็จะบอกว่า Credit Limit ก็คือวงเงินซื้อขายต่อวันเท่าไหร่จำนวน ที่ซื้อหุ้นได้คือเท่าไหร่นะครับ ตัวเลขตัวเนี้ยก็จะบอกว่าวันเนี้ยเราซื้อหุ้นได้ กี่บาท เพราะว่ามันจะเท่ากับเงินที่เราเติม สมมติว่าเงินที่เราเติมในเหลือ 50,000 มันก็ซื้อได้ 50,000อะไรทุกคน ประมาณนี้แล้วก็ cash balance คือจำนวนเงินที่ถอนออกจากพอร์ตได้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในส่วนของ portfolio มันก็จะบอกว่าในกระเป๋าเงินเราอ่ะมีเท่าไหร่เหมือนกับสมุดบัญชีธนาคารมีเงิน 50,000 อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีหุ้นมูลค่า 50,000 หุ้นมูลค่า 50,000 ก็จะบอกว่าอ่ะมันมีมูลค่า 50,000 นะ อยู่ใน portfolio นะครับ ส่วนต่อมาที่เป็นอีกหนึ่งอย่างที่อ่ะใช้ดูรายละเอียดหลาย ๆ อย่างได้นะครับ ก็คือในส่วนของโค้ดนะครับ แท็บโค้ดเนี่ย ก็จะบอกรายละเอียดตามนี้นะครับ สมมติว่าผมอยากดูปตทแบบนี้ก็พิมพ์ชื่อหุ้นเข้าไป นะครับ แล้วก็มีอะไรบ้างมีเทคนิคก็จะบอกว่ากราฟเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ถือว่าเจ๋งประมาณนึงนะครับ เมนูใหม่ เมนูใหม่อ่ะหมายถึงว่าแบบใหม่อ่ะ Streaming แบบใหม่ผมชอบไอ้ฟังก์ชันแถบนี้มาก เพราะว่ามันมีหลาย ๆ อย่างให้ดูแบบครบถ้วนเลยนะครับ เข้ามาดูโค้ดเนี่ยมี volume by price ให้ดูว่ามีคนซื้อขายหุ้นตัวไหนที่ราคาเท่าไหร่กี่ volume มี bid offer ให้ดูที่มาอยู่หน้า market เมื่อกี้ มี bid offer ให้ดูแล้วก็มี ticker ให้ดูผ่านหน้าตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ถือว่าครบถ้วนและกดสั่งผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนของโค้ดเนี่ย ก็จะมีแท็บ real time real time ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ในส่วนของเทคนิคก็จะมีกราฟตัวนี้เพิ่มเข้ามานะครับ History Data นะครับ ก็จะบอกว่าวันก่อนที่ผ่านมาเนี่ย วันก่อนๆที่ผ่านมาเนี่ย มีราคาเปิดเท่าไหร่ ราคาปิดเท่าไหร่ เปลี่ยนเท่าไหร่ อย่างเช่นแบบว่าขึ้น 50 สตางค์ตัวนี้คือไม่ขึ้นเลย ลบ 25 สตางค์ ตัวนี้คือแบบว่าไม่ขยับเลย จบวัน เปิดปิดเท่าไหร่ เปลี่ยนแปลงกี่เปอร์เซ็นต์ volume เท่าไหร่ มีคนซื้อขายเท่าไหร่ ปิดคิดเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่นะครับ ก็ high low เท่าไหร่นะครับ ก็จะบอกหมดเลยนะครับผม ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งอย่างที่โอเคสามารถดูย้อนหลังแบบจุกๆได้เลยนะครับ ก็คือในส่วนของ Financial หรือว่างบการเงิน เขาก็จะเทียบให้ดูแล้วว่าโอเค ปี 2021 20 2021 เป็นยังไงบ้างนะครับ ภาพโดยรวมแล้วก็บ่งบอกหมดว่ามีอะไรยังไงบ้างณหน้านี้นะครับ มีสถิติบอกนะครับว่า เป็นอะไรยังไงบ้างเทียบกับ 5 ปีที่ผ่านมานะครับ ก็ประมาณ 2017 18 19 20 21 22มี 6 ปีพี่ๆมี 6 ปีเลย แบบใหม่คือมี 6 ปีเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Odd Lot ตัวนี้ก็จะบอกว่ากระดานสำรองนะพี่ๆพี่ๆจำที่ผมบอกได้ไหมครับว่า มันซื้อขั้นต่ำได้ 100 ตัวใช่ไหม ถ้าเกิดว่าซื้อขั้นต่ำ100 ตัวได้คือกระดานหลัก ส่วน odd lot ตัวเนี้ยมันจะซื้อเป็นเศษหุ้นได้พี่ๆเห็นไหมว่ามีคนตั้งขายอยู่ 8 หุ้น มีคนตั้งขายอยู่ 143 หุ้น ตัวนี้เห็นไหมมีคนขายอยู่ 9 ตัว 3 ตัว 1 ตัว อันนี้คือกระดานรองนะครับ เราสามารถซื้อ 1 ตัวได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะซื้อ 1 ตัวต้องมาดู bid offer ของอันนี้ แต่ถ้าเกิดว่าจะไปซื้อกระดานหลักนะครับ ก็คือขั้นต่ำพี่ๆจะเห็นว่ามันลงด้วยเลข 100 ใช่ไหมกระดานปกติ เรียกว่ากระดานปกติกับกระดานเศษหุ้น พี่ๆจะเข้าใจมากกว่านะครับ ก็คือกระดานปกติต้องซื้อขั้นต่ำ100 ตัว พี่ๆจะเห็นว่ามันลงด้วย00หมดเลย เพราะว่ามันต้องซื้อขั้นต่ำ100 ตัว แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกระดานเศษหุ้น มันจะซื้อขั้นต่ำได้ 1 ตัวเลย สมมติว่าเราจะซื้อแค่ 1 ตัว ห้ามมาดูตรงนี้ ให้มาดูตรงนี้แทนว่ามันมีคนเสนอขายที่ราคาเท่าไหร่บ้างนะครับสำหรับคนที่จะซื้อกระดานเล็กต้องมาที่เมนู odd lot แล้วก็ซื้อ 1 ตัวแบบนี้ต้องมาดูอันนี้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปดูอันนี้เนี่ยเราก็จะไม่เห็นว่าไอ้ที่ราคา 36 บาทมันมีคนซื้อขายเท่าไหร่ นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ New แต่ว่าอันที่เราดูประจำเนี่ยก็จะมี แบบนี้ครับ หน้านี้ก็คือเป็นหน้า Real Time แล้วก็ หน้า History Data นะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ แบบ วันที่ผ่านมา volume มันเท่าไหร่ มันผิดปกติจากวันที่ผ่านมาไหม จากวันที่ผ่านมาไม่เคยมี volume แต่วันนี้มี volume นะ ก็จะมาดูตรงนี้นะครับ ดูประวัติว่าvolume เข้าตรงไหนนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ มีอะไรอีกนะครับที่ต้องดูก็คือตัวนี้ Ticker Ticker ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ Ticker คือ รายชื่อหรือว่าแบบออเดอร์ปัจจุบันนะครับคำสั่งปัจจุบันที่มีการ match กันนะครับ ก็จะมาขึ้นตรงนี้เลยนะครับ ตัวนี้มันฟิลเตอร์ได้นะครับ ก็คือกรองได้ว่าเราจะเอาอะไรบ้างนะครับ สมมติว่าผมเอา TFEX ออก TFEX ก็จะหายไปก็จะเหลือแต่หุ้นปกตินะครับ ก็จะเหลือแต่หุ้นธรรมดา สมมติว่าผมจะเอาออกอีกแบบนี้ ผมก็เอาออกไปหมดเลย มันก็จะเหลือแค่หุ้นเพียวๆเลยว่า มีหุ้นตัวไหน match กันบ้างนะครับ นี่คือเมนูที่ชื่อว่า Ticker นะครับ Ticker คือการ match กันของออเดอร์นะครับตัวนี้ก็จะบอกแรงซื้อแรงขายได้ว่า ตอนนี้มีคนซื้อขายหุ้นตัวไหน เยอะๆ มันจะวิ่งมาเป็นแถบแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาดูสักครู่ สมมติว่า สิ่งที่เรารอนะครับเห็นไหมเราจะรอแบบสบายแบบนี้สบายนี่คือมีคนขายเยอะๆ เราจะรอว่าอันไหนที่มีคนซื้อเยอะๆนะครับ มันจะวิ่งปรืดปรืดมาแบบนี้เลยนะครับสำหรับคนที่เก็งกำไรรายวันเหมือน TQM แบบเนี้ย เราก็จะไปดู TQM ว่าโอเค เกิดอะไรขึ้นกับ TQM ไปดูซิอ๋อ TQM มี คนซื้อขายเยอะประมาณนี้เลย เมนูต่อมานะครับเป็น Technical Chart นะครับ Technical Chart เอาไว้ทำอะไรนะครับ เอาไว้ดูภาพรวมของกราฟราคาว่ากราฟราคา กำลังวิ่งไปในทิศทางไหนบ้างนะครับ ก็จะบอกภายในนี้เลยนะครับ ว่าตอนนี้กราฟกำลังขึ้น ตอนนี้กราฟกำลังลง ภาพรวมใหญ่เป็นขาลงนะ ภาพรวมใหญ่เป็นขาขึ้น ตัวอย่างเช่นแบบนี้ภาพรวมใหญ่มันกำลังลงมา ส่วนที่เป็นขาขึ้นก็อย่างเช่นAWC แบบนี้ มันก็จะบอกว่าโอเคช่วงนี้กราฟกำลังขึ้นนะ ภาพรวมปัจจุบันตั้งแต่เดือนสิงหาเนี่ย ตัวเนี้ยภาพรวมมันยังขึ้นอยู่ ก็จะบอกตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็มีอะไรอีกนะครับ มี Stock Screener พี่ๆมาที่ More แล้วก็ Stock Screener ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสแกนหุ้นให้นะครับว่าโอเค เงื่อนไขของหุ้นเป็นยังไงบ้าง ตัวอย่างเช่น 17 Stock Dividend Play ก็คือแบบเล่นกับในส่วนของปันผลอะไรแบบนี้พอจิ้มปุ๊บมันก็จะมีชื่อให้ว่ามีหุ้นตัวไหนที่ ปันผลโอเคนะ Dividend Yield เยอะนะ อะไรประมาณนี้นะครับเห็นไหม ก็จะสแกนมาให้นะครับ อันนี้คือแบบว่าสกรีนคร่าวๆแต่ก่อนสกรีนหุ้นอ่ะอยากให้พี่ๆมีความรู้เรื่องหุ้นก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้ Stock Screener ก็จะช่วยได้ประมาณหนึ่งนะครับ นี่คือฟังก์ชันหลักๆที่ต้องใช้ แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับ เมื่อรู้จัก Market และว่า Market มีอะไรบ้างรู้จัก Portfolio และรู้จักตัวโค้ดและว่ามันดูรายละเอียดได้บ้าง ดูเทคนิคได้ ดูภาพรวมได้ ดูประวัติการซื้อขายแต่ละวันได้ว่าแต่ละวัน เนี่ยช่วงนี้ volume มันเพิ่มเข้าไหม ถ้าเกิดว่า volume เพิ่มเนี่ยก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ ตอนนี้คือ Financial แล้วก็สามารถดูงบการเงินได้นะครับ สถิติ มีสถิติให้ดู แล้วก็มีกระดาน odd lot นะครับ หรือว่ากระดานเศษหุ้นให้ดูตรงนี้ ว่ากระดานเศษหุ้นเนี่ยมีคนซื้อขายอยู่เท่าไหร่ ก็จะเป็นประมาณนี้และแท็บสุดท้ายก็คือ New แล้วก็จะมีแท็บ Ticker เอาไว้ดูว่าโอเค ตอนนี้ภาพรวมตลาดเนี่ยมีตัวไหนที่มันกำลัง match อยู่บ้างณปัจจุบันนะครับได้คร่าวๆว่าตอนนี้ช่วงนี้เขาซื้อขายตัวไหนกันอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าไม่ได้เก็งกำไรรายวันเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องดูตัวนี้นะครับก็ดูแค่เทคนิคตัวนี้เลยสำหรับใครที่แบบว่าอ่ะไม่ได้เทรดรายวันอะเทรดแบบยาวหน่อยถือแบบ 2-3 สัปดาห์ขึ้นไปอะไรประมาณนี้ก็จะ อ่ะดูในส่วนของเทคนิคอย่างเดียวนะครับก็คือกราฟแล้วก็ดูภาพรวมนะครับแล้วก็อันสุดท้ายก็คือ Stock Screener เผื่อใครแบบอยากใช้ฟังก์ชันสแกนหุ้นแต่ย้ำว่าทุกคนต้องมีความรู้เรื่องหุ้นก่อนนะครับถ้าจะสแกน แล้วก็อันสุดท้ายนะครับเรื่องของสุดท้ายเนี่ยวิธีทำการบ้านก็จะเป็นประมาณไหนตัวอย่างเช่นอ่ะไปที่เซตครับผมมันก็จะเลือกได้ว่าเราจะดูอะไรนะครับเราจะดูอะไร เราจะดู sector ไหนมันก็จะมีบอกนะครับก็ ตัวนี้ต้องศึกษาเรื่อง sector นิดนึงนะครับก็จะบอกว่ามีอะไรบ้างส่วนใหญ่ก็จะเทรดเซ็ตร้อยกันสมมติว่าเป็น SET 100อ่ะเซ็ตร้อยคือหุ้น100ตัวที่ใหญ่ที่สุดในตลาดหลักทรัพย์นะครับก็จะถูกเรียงแบบนี้ มันก็จะมีหุ้นอยู่100ตัววิธีการทำการบ้านก็คือจิ้มไปที่ตัวนี้ แล้วก็ไปที่ Technical Chart มันก็จะเป็นหุ้นตัวที่เราจิ้มเมื่อกี้ กลับมาที่ Market จิ้มตัวที่2แล้วก็ไปดูตัวนี้เห็นไหมมันก็จะเปลี่ยนตามที่เราจิ้มเมื่อกี้ก็จะบอกได้ว่าโอเคหุ้นตัวนี้กำลังลงอยู่นะอะไรประมาณนี้นะครับ AEON แล้วก็นี่มันก็จะเปลี่ยนตาม นี่คือวิธีทำการบ้านนะครับ ก่อนจะซื้อเนี่ยเราก็มาไล่ดูว่าภาพรวมแต่ละตัวเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ไปเช็คพื้นฐานหุ้นว่าพื้นฐานหุ้นเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็จะซื้อจะขายยังไง จะซื้อจะขายอะไรยังไงก็ค่อยว่ากันทีหลังนะครับนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของวิธีการใช้งานโปรแกรม Streaming นะครับก็อยากให้ทบทวน EP นี้บ่อยๆนะครับหลักๆก็จะไม่มีอะไรพี่ๆหลักๆก็จะไม่มีอะไรนะครับก็คือแบบมีแค่ favorite แบบนี้สมมติว่าเราทำการบ้านมาได้5ตัวได้อมตะมาได้ AIS มาได้ปตท.มาแบบนี้ เราก็จะดูหลักๆแค่นี้เป็น list เราแล้วก็จะซื้อขายตัวไหนก็มากดซื้อกดขายตัวนี้ พอซื้อขายเสร็จปุ๊บมันก็จะเข้าที่ตัวนี้ การดูข้อมูลก็มาดูตรงโค้ดนี่ นะครับว่ามีอะไรยังไงบ้างประวัติเป็นยังไง statement เป็นยังไงดูคร่าวๆในนี้ได้ซึ่งถือว่าภาพรวมของแบบใหม่เนี่ยผมให้ ผ่านในเรื่องของฟังก์ชันแต่ถ้าเกิดว่าเรื่องของหน้าตาผมว่าแบบเก่าอ่ะสวยกว่านะครับก็ประมาณนี้นะครับวิธีการใช้งานแอป Streaming หรือว่าแนะนำ Streaming แบบใหม่ในเวอร์ชั่น 2022 นะครับ